วันนี้มีขนมมาอุ้ยใจเย็นๆดิเน่น่ะ ยังไม่อธิบายเลยนี่ขนมมีอยู่ห้าชิ้น หนูกินสามคนละที่คนละแท่งนะ แล้วก็ให้พี่ชบากับพี่ หลงด้วยนะ โอเคไหม คนละแท่งนะ แบ่งพี่หลงกับพี่ชบาด้วย มันใช่เหรอ นี่ทำไมนอนรอสบายใจจังเลย มันต้องนั่งดิลูก ชิตาน ชิตาน อย่า ชิตาน นั่ง เออ นั่งอ่ะ นี่ เอานี่ใจเย็นๆ เบาๆ ทำเบาๆ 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 ทำอ่อนโยนหน่อย มือขวา มือซ้าย มือซ้ายอีกรอบหนึ่ง มือซ้าย เอ๊ะ อืม โอเคนะ อุ๊ย ร่วงร่วงร่วง หอม หอมอะไรอ่ะ หอมมันนี่เหรอ ฮึบ โอ้ย อย่าแย่งกัน อื้อหือ กินกันเร็วมาก ไม่สบายกับพี่หลง เฮ้ย มันไม่เห็นพี่หลงอ่ะ คือพี่หลงต้องมาทักทายแล้วนี่นะ อร่อยนะจ๊ะ กินช้าๆก็ได้ค่ะคุณนาย นี่หันหลังกินค่ะ ไกลไม่ได้นะคนนี้ เอ๊ะ นิ่ง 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 นี่คนนี้ไม่ได้มากินกับผ้าเช็ดเท้านี่ เอ้ยกินอย่างอ่านโอ้หน่อย อร่อยไหมคะ เจ็บตาอีกแล้วเหรอ น้ำตาไหล อร่อยไหมคะชิตัน ไม่ก็ไม่ห่วงของหรอกทีนี้น่ะ เจ็บตานะลูก กินเบาๆนะ มันจะติดคอนะ พี่คาปู พี่คาปูอิ่มแล้ว โอ้ พี่คาปูหมดแล้ว ไม่ต้องเลยค่ะ คาปู โควต้าคนละชิ้น จะไม่แย่งชิตันไม่ได้นะ คนละชิ้นค่ะ เฮ้ย ไม่ได้นะคาปู หนูกินหมดแล้วไง นี่ก็หมดแล้ว <laughs> มากดดันอยู่ที่ที่ส้น คาปู ของตัวเองหมดแล้ว ไม่ต้องมาวนวับวับเวียนเวียน ทำเนียนมานั่งมองตา เฮ้ย หมดไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหม อยากกินอีกไหมล่ะ อยากกินอีกไหมล่ะ ต้องทำตัวดีๆ ทำตัวดีก็จะได้กินอีกค่ะ ไม่ต้องไปอยากกินของเขาเลย <laughs> คนละชิ้นค่ะคุณหนู ไม่มีตังค์แค่นั้นค่ะ นานๆทีกินก็พอละ เดี๋ยวมีอีกนะคะ นี่มีสันในไก่ มีอันนี้ด้วย แต่ว่าเราไม่ให้กินแบบนี้หรอกขอได้ สายเปย์สายเปย์นี่ รีวิวเลยแล้วกันนี่ของเด็ก นี่มีอันนี้อันนี้กระดูกเขาบอกว่าอะไร กระดูกฉลามด้วยนะนี่ คุณเนเน่คุณไม่ต้องมาสำรวจเลย และที่สำคัญนะ อันนี้คืออะไร นี่ มีหูวัวด้วยค่ะ หูวัวสองหู นี่ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วยแหละจริงๆอ่ะ มันคือข้าวบาเล่หรือข้าวสาลีนะไม่แน่ใจ เราจะมาปลูกให้เด็กๆเขากินยอดข้าว เก็บค่ะคุณนายเก็บค่ะไม่ให้ค่ะ ยังไม่ใช่วันนี้ค่ะวันนี้หมดโควต้าแล้วค่ะคุณหนู ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งซื้ออันนี้มายังไม่หมดหรอก นี่ อันนี้ คอนชี่ เคี้ยวหนึบ ไม่ใช่เคี้ยวหนึบกรอบขัดฟัน กินน้ำทำไมน้ำมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ นี่